ไอเทมเด็ดที่สายชงชาห้ามพลาดนั่นก็คือด้ามชงชาที่สามารถปรับแรงดันการสกัดได้ตามแรงดันของแต่ละเครื่องขนาด 58 มิลลิเมตรนำเข้าจากประเทศอิตาลี สามารถใส่ได้กับเครื่องชงกาแฟที่เป็นหัวชงแบบ E61 ได้ทุกรุ่น และยังใส่ได้กับเครื่อง Rocket La Marzocco Promac La Nuova Era Expobar XLVI SABB FAEMA WEGA BRASILIA Duchess Gemelai Macina อีกด้วย วัสดุเป็นสแตนเลสแข็งแรงทนทาน ในส่วนของตัวด้ามก็จับถนัดมือมากๆ และจะบอกว่าเวลาใช้งานนะ ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ใส่ใบชาเข้าไปในด้ามแบบนี้ จะบอกว่าน้องใส่ได้ถึง 25 กรัมเลย แต่แนะนำให้ใช้ 15-18 กรัม เพื่อให้ชาได้มีการขยายตัว จากนั้นก็นำใส่เข้าเครื่องชงกาแฟได้เลย การทำงานของน้องเป็นเทคนิคการใช้บอลสแตนเลสกดสปริงลงและดันน้ำให้ไหลลงมา สามารถปรับอัตราการไหลของชาได้ตามความต้องการเลย เพียงแค่ทำการหมุนวาล์วที่ทางน้ำไหล เท่านี้ก็หมดปัญหาเรื่องน้ำชากระเด็นตอนกำลังสกัด เพราะน้องสามารถควบคุมทิศทางการไหลได้ดีมากๆ ไม่มีแรงดันแย่งกันออก และข้อดีอีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือทำความสะอาดภายในง่ายไม่ยุ่งยาก เพียงถอดน็อตยึดตะแกรง1ตัว แค่นี้ก็ทำความสะอาดภายในได้แล้ว สเปคแน่นขนาดนี้ต้องมีแล้ว สินค้าพร้อมส่งมีจำนวนจำกัดใครตามหาต้องรีบแล้ว เจอกันคลิปหน้า บาย